Wealth Me Up Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีนะคะ วันนี้ชวนมาคุยเรื่องอสังหาริมทรัพย์กันสักหน่อย แม้ว่าจะเป็นสินทรัพย์ที่ในช่วงที่ผ่านมาเราเห็นป้ายประกาศขายกันพอสมควรโดยเฉพาะในบ้านเรานะคะ อาจจะหนึ่งพิษโควิด สิบเก้า ด้วย สอง ก็ประจวบเหมาะกับมีภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแม้ว่าเขาจะลดให้เรียกว่าเกือบจะไม่ได้จ่ายเลยก็ตามนะคะ แต่ว่าถ้าอนาคตเนี่ยเศรษฐกิจกลับมาหลายคนก็กลัวนะคะว่าภาษีก้อนนี้ก็จะทำให้ที่ดินที่อยู่เฉยๆเนี่ยไม่คุ้มนะคะในการที่ต้องเสียภาษีไป ก็แน่แหละจริงๆแล้วในแง่ของเชิงเศรษฐศาสตร์ในการใช้ resource ให้เกิดประโยชน์ก็น่าจะดีกับเศรษฐกิจมากกว่าการซื้อที่ดินทิ้งไว้เฉยๆนะคะ แต่อย่างไรก็ตามในมิติหนึ่งอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญต่อการดำรงชีพแล้วก็ในด้านของการลงทุนยังคงพอมีโอกาสอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นโอกาสจากอะไรบ้างวันนี้มาดูสี่เรื่องกัน เรื่องแรกเลยนะคะก็คือผลตอบแทนของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีสองทาง นักลงทุนเนี่ยจะได้หนึ่งเลยคือจากการเพิ่มขึ้นของราคาอสังหาริมทรัพย์นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของเขาเรียกว่าเป็น cash flow เนอะเป็นกระแสเงินสด อย่างเช่นพวกค่าเช่าอย่างเงี้ยเป็นต้น ซึ่งอสังหาริมทรัพย์ส่วนใหญ่ก็จะให้ผลตอบแทนสองส่วนนี้เสมอนะคะ เพราะว่าด้วยทรัพยากรหรือว่าที่ดินหรือแลนด์ที่มีจำกัดเนี่ยก็ทำให้อสังหาริมทรัพย์มีโอกาสที่จะปรับขึ้นราคาได้ในทุกๆปีอยู่แล้ว ราคาก็เลยมีการปรับขึ้นส่วนค่าเช่าเองถ้าในสถานการณ์ปกติเนาะที่จะต้องมีการใช้ชีวิตนอกบ้านเดินทางไปห้างสรรพสินค้าท่องเที่ยวตามโรงแรมเช่าอาคารสำนักงานเนี่ยค่าเช่าก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นทุกปีด้วยเช่นเดียวกันซึ่งก็ขึ้นอยู่กับ location ด้วยนะคะแล้วก็อยู่กับเรื่องของ demand supply ในแต่ละพื้นที่ด้วยดังนั้นถ้าใครสนใจอยากจะได้ ค่าเช่านะคะหรือผลตอบแทนที่สม่ำเสมอเนี่ยการซื้อบ้านปล่อยเช่าซื้ออพาร์ตเมนต์หรือคอนโดมิเนียมให้เช่าก็อาจจะเป็นหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยนะคะส่วนที่สองค่ะคือผลตอบแทนของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยตามทฤษฎีจะรักษาอำนาจซื้อหรือว่าชดเชยอัตราเงินเฟ้อได้นะคะ การที่เรามีเงินในบัญชีเป็นเงินสดนะคะคือพอดีเฟิร์นทำรายการใหม่ชื่อพองพองไลฟ์นะคะก็เป็นน้องน้ำธนทรเนี่ยเขามาช่วยไลฟ์แล้วก็เฟิร์นก็ชวนนักวางแผนการเงินมาตอบคำถามให้ เพราะว่ามีเคสจากคุณผู้ชมทางบ้านเนาะส่งแผนการเงินเข้ามาให้วางแผนกันค่อนข้างเยอะแล้วเฟิร์นเองเนี่ยจริงๆทำรายการหนึ่งชื่อ คิว แอนด์ เอ คือถามมาต่อไปนี่แหละ แต่ว่าตอนนี้เคสร่วมร้อยเคสแล้วก็เลยเกรงจะตอบไม่ไหว เคสวางแผนการเงินก็เลยชวนพี่ๆนักวางแผนการเงินมาช่วยตอบคำถามให้ แล้วก็เนี่ยมีน้องน้ำมาช่วยเป็นพิธีกรด้วยนะคะ ใครสนใจจริงๆก็ส่งเคสคุณมาได้นะคะ ก็เขียนว่าเอ๊ะคุณมี cash flow เป็นยังไง งบดุลส่วนบุคคล แล้วก็เป้าหมายทางการเงินที่ Gmail นะคะ wealthmeupchannel at gmail dot com นะคะ เขียนว่าวางแผนการเงินอะไรเงี้ย ทีมงานเขาจะรันให้ตามคิว ซึ่งก็ต้องรอนิดนึง <laughs> เพราะว่าก็ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้า flow ได้นะคะ พี่ๆนักวางแผนการเงิน happy ที่จะมาเรื่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะเพิ่มวันอะไรอีกทีนึงเนาะ อ่ะ อันนั้นคือประเด็นหนึ่ง ก็คือเรื่องของเอ่อการวางแผนการเงินทำไมถึงหยิบมา เพราะว่าฟันเห็นมีเคสหนึ่งเนี่ยนะคะ เขาเก็บเงินไว้ในบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เยอะมาก เยอะมากเมื่อเทียบกับสัดส่วนของเงินทั้งหมดใน portfolio ของเขา portfolio เขาสัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขามีเงินสดนะคะ ที่เป็นเงินออมที่ฝากไว้ในออมทรัพย์เนี่ยประมาณสัก สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่อายุแค่ สามสิบ ปีเองนะคะ ส่วนตัวนะฟันมองว่ามันเยอะไป เพราะว่าค่าใช้จ่ายต่อเดือนเขาก็อาจจะไม่ได้มาก ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะคะ เราอาจจะลองหา โอกาสในการที่จะลงทุนเพื่อชดเชยอัตราเงินเฟ้อสักหน่อย เพราะว่าออมทรัพย์เองเนี่ยนะคะ ต้องยอมรับว่าดอกเบี้ยมันน้อยมากเนาะ ไม่น่าจะสามารถชดเชยเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นจริงได้ อสังหาริมทรัพย์เองก็เลยเป็นหนึ่งทางเลือกค่ะ ที่สามารถที่จะชดเชยอัตราเงินเฟ้อได้ตามทฤษฎีนะ เพราะว่าโดยปกติเนี่ยค่าเช่าที่ขึ้นหรือว่าที่ดินที่ราคาสูงขึ้นเนี่ยมักจะมีสัดส่วนที่มากกว่าอัตราเงินเฟ้อนั่นเอง ทำให้อำนาจซื้อลดลงไม่มากนักหรือไม่ลดลงเลยด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งทางเลือกในการลงทุนได้ด้วยเช่นกัน สาม คืออสังหาริมทรัพย์ช่วยกระจายความเสี่ยง เพราะว่าถ้าไปดูความสัมพันธ์ของราคาอสังหาริมทรัพย์ไม่ได้สูงมาก เมื่อเทียบกับการลงทุนประเภทอื่นนะคะ อย่างเช่นการลงทุนทางเลือกที่มักจะถูกเทียบเคียงว่าเป็นการลงทุนทางเลือกเช่นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็อย่างทองคำอย่างน้ำมันอย่างเงี้ยหรืออีเวนต์บิตคอยน์ราคาผันผวนมากนะคะ แน่นอนว่าผันผวนก็อาจจะมีข้อดีคือมีโอกาสได้ผลตอบแทนสูง แต่อีกในนึงก็คือมีโอกาสร่วงลงแรงด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าใครไม่ชอบความผันผวนมากนักอยากกระจายความเสี่ยงจากสินทรัพย์ที่เป็นเมนหลักของพอร์ต เช่นหุ้นตราสารหนี้ อสังหาริมทรัพย์ก็น่าจะเป็นคำตอบนะคะ และสุดท้ายเนี่ยนะคะ การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อาจจะมีความได้เปรียบในแง่ของมาตรการกระตุ้นหรือว่ามาตรการเฉพาะกิจต่างๆ เพราะสังเกตไหมคะว่าเวลามีเรื่องของเศรษฐกิจชะลอหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยอสังหาริมทรัพย์จะเป็นหนึ่งในมาตรการที่ภาครัฐเอาออกมาใช้ เช่นเรื่องของการลดหย่อนภาษีดอกเบี้ยหนึ่งแสนบาทต่อปีอันนี้คือมาอยู่แล้วแล้วก็มีมานานแล้วนะคะ รวมถึงมาตรการอื่นๆ เช่นลดค่าจดจำนองค่าโอนอะไรแบบนี้เป็นต้น เพื่อที่จะกระตุ้นกำลังซื้อ เพราะความเชื่อหนึ่งคืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันส่งผลดีต่อเศรษฐกิจในหลายมิตินะคะ หนึ่งคือทำให้เกิดการจ้างงาน สองก็ทำให้เกิดการ บริโภคพวกสินค้าคงทนต่างๆเนี่ยนะคะ ซึ่งมันก็จะตามมาด้วย consumption หรือว่าการบริโภคของประชาชนทั่วไป ที่เขาอาจจะเป็นแรงงานในภาคอสังหาริมทรัพย์ มันก็ทำให้ตัวหมุนของเศรษฐกิจเนี่ยมันหมุนไปได้มากขึ้นนะคะ จึงมักจะเป็นหนึ่งภาคส่วนที่ถูกหยิบมาใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจในหลายๆครั้งเสมอด้วยเหมือนกัน ก็เลยนำมาฝากกันนะคะว่าเหตุผลที่ควรลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ สี่ ข้อมีอะไรบ้าง ย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ ผลตอบแทน สอง ทางทั้งตัว capital gain หรือว่ากำไรจากส่วนต่างราคาจากราคาที่สูงขึ้นนะคะ ถ้าเราขายทำกำไรกับ สอง คือผลตอบแทนที่เป็น cash flow หรือว่ากระแสเงินสดผ่านค่าเช่า เหตุผลที่สองคือตัวผลตอบแทนรักษาอำนาจซื้อได้นะคะ หรือว่าทำให้ตัว เงินของเราเนี่ยนะคะชนะเงินเฟ้อ สาม คือกระจายความเสี่ยง แล้วก็สี่คืออาจจะมีการช่วยเหลือจากนโยบายภาครัฐต่างๆ ในปัจจุบันเนี่ยเราก็เลือกลงทุนอสังหาริมทรัพย์หลายรูปแบบนะคะ เฟิร์นเองก็เป็นคนหนึ่งที่ก็มีอสังหาริมทรัพย์เหมือนกันนะคะ เพื่อรับตัวกระแสเงินสดเนี่ยทุกๆเดือนนะคะ ถามว่าข้อดีคืออะไรก็จริงๆบางครั้งเราก็ลืมไปแล้วนะคะว่าอ๋อเรามีรายได้จากผู้เช่านะคะ แต่พอแบบสิ้นเดือนทีนะคะเขาโอนมาทีแล้วก็อ๋อมีเงินเข้าบัญชีด้วยแฮะ เป็นต้นแต่จริงๆก็ตั้งรีมายไว้อยู่แล้วแหละเผื่อต้องเตือนผู้เช่า แต่ก็มีข้อดีข้อเสียนะคะ มันก็มี maintenance cost ต่างๆเนาะเวลาผู้เช่าทีเนี่ยก็ต้องดูดีๆเฟิร์นก็เคยเจอนะที่ไปเช่าคอนโดแล้วก็เหมือนตามที่เป็นข่าวกันนะคะ เป็นเรื่องปกติมาก ก็อาจจะต้องมีการทำสัญญาปีละครั้งอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้องมอนิเตอร์เรื่องค่าน้ำค่าไฟค่าซ่อมบำรุงต่างๆที่เราต้อง เอ่อไม่ให้เขาเนี่ย ทำให้เสียหายไม่งั้นก็เนาะเป็นชื่อเราเป็นบ้านเราเป็นห้องคอนโดของเราเป็นต้น หรือถ้าใครไม่อยากวุ่นวายแบบนี้นะคะเฟิร์นว่าวิธีการหนึ่งคือลงทุนในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งก็อาจจะเป็นกองทุนหลายประเภทนะบ้านเราเดี๋ยวนี้ก็มีทั้งที่เป็นอาคารสำนักงานอ่าแน่นอนอาจจะกระทบจากโควิดหน่อยนะคะ โรงแรมก็อาจจะกระทบกับโควิดหน่อย ห้างสรรพสินค้าก็เช่นกัน แต่ว่ามันก็จะมีบางประเภทเช่นโครงสร้างพื้นฐานนะคะ อย่างเช่นพวกสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยก็มีกองทุนที่ลงทุนในสินค้าเหล่านี้ด้วยเหมือนกัน ก็ลองศึกษาดูในตลาดหุ้นไทยก็มีตัวเลือกเยอะในตลาดต่างประเทศก็มีเช่นกัน หรือจะลงทุนกองทุนรวมที่เขาคัดสรรมาให้เฉพาะกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และโครงสร้างพื้นฐานก็มีเช่นกันนะคะ ลองศึกษาข้อมูลดูจะได้กระจายการลงทุนผ่านอสังหาริมทรัพย์กันค่ะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันสำหรับ Pocket Idea ความรู้ฉบับกระเป๋าลาไปแล้วสวัสดีค่ะ